สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูกล้องวงจรปิดผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ กับแอปพลิเคชัน Yi iot นะครับผม ตัวโปรแกรมผมได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ เป็นลิงก์นี้นะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ให้เราเปิด Google Chrome นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาลิงก์นะครับที่เราให้นะครับไปวางแล้ว Enter ครับ ผมผมอัปโหลดโปรแกรมดูกล้องวงจรปิดนะครับ ไว้บน MediaFire นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ จะเจอกับปุ่มดาวน์โหลดสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ คลิกครับเพื่อดาวน์โหลด ถ้าขึ้น pop-up โฆษณาให้กดปิดไปนะครับ รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ หรือกด Ctrl J ที่คีย์บอร์ดนะครับ เพื่อดูหน้าดาวน์โหลดอย่างเดียวนะครับ หน้านี้ก็ปิดไป เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดตัวโปรแกรมครับ เปิดขึ้นมานะครับ จะเข้ามาหน้า Installer Language นะครับ ก็คือเลือกภาษานะครับ ให้เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กดโอเค จากนั้นนะครับ จะเข้าสู่หน้า Welcome นะครับ Setup ให้เรากด Select Location นะครับ เป็น Asia นะครับ แล้วก็กด Next กด Agree นะครับ เพื่อยอมรับสิทธิ์ แล้วก็กด Install นะครับ Install ไว้ที่ Drive C Program File นะครับเสร็จแล้วครับ ติ๊กออกนะครับ อย่าเพิ่งหลัน เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ ไอคอนจะเป็นตัวนี้นะครับ Yi iot ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับในโปรแกรม เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะให้เราเข้าสู่หน้าล็อกอินนะครับ ให้เรากด คิว อาร์ Code ทางขวามือบนตรงนี้นะครับ คิว อาร์ Code อันนี้ คลิกไปครับ มันจะขึ้น คิว อาร์ Code แบบนี้ หยิบมือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันนะครับ Yi iot ขึ้นมานะฮะ แล้วก็เลือกไปแถบโปรไฟล์ขวามือล่างตรงนี้นะครับ และกดสแกนที่เป็นรูปสัญลักษณ์กล้องสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ขวามือบน จากนั้นเอาไปสแกนที่หน้าคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ บนหน้าจอจะเขียนว่า Login with Yi iot account on computer นะฮะ ให้กด Login นะครับ เสร็จแล้วครับ ไปดูที่หน้าจอโปรแกรมมันก็จะเข้ามาสู่หน้าบัญชีกล้องของเรานะครับ ขยายใหญ่นิดนึง มันก็จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ทางซ้ายมือของเราแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูหนึ่งตัวนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นโชว์หน้าจอแบบนี้นะครับผม ตรงเมนูนะครับ ก็จะมีเปิดเต็มจอนะครับ เป็น full screen ปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงว่า ใครพูดอะไรนะครับผม หรือได้ยินเสียงต่างๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นการปรับคุณภาพของวิดีโอนะครับ เขาจะเลือกมาเป็น เอส ดี ก่อนนะครับ เราสามารถปรับเป็น เอช ดี นะครับ เพื่อภาพจะได้คมขึ้น นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ เป็นเป็นปุ่ม navigation control นะครับ หรือปุ่มเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาบนล่างของกล้องวงจรปิดนะครับ เราคลิกได้เลยนะครับ เลื่อนดูมุมตำแหน่งต่างๆนะครับ แล้วก็อีกปุ่มนี้เป็นปุ่ม pause นะครับ คือหยุด หยุดภาพค้างเอาไว้นะครับเฉยๆแล้วก็ play นะครับ ส่วนทางขวามือบนตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ Cloud นะครับ ถ้าใครสมัครสมาชิกรายเดือนของ Cloud ไว้ก็จะสามารถดูกล้องวงจรปิด ผ่าน Cloud ได้นะครับ อีกอันนึงคือการดูกล้องผ่าน Memory Card นะครับ หรือ Micro เอส ดี Card เมื่อเราคลิกไปนะครับ อันนี้ มันก็จะขึ้น ดูวิดีโอย้อนหลัง แต่อันนี้แอดมินบันทึกจับเฉพาะการเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อประหยัดการบันทึกของกล้องวงจรปิดนะครับผม ประหยัดพื้นที่นะครับผม ไฟล์มันอาจจะขาดขาดแบบนี้นะครับ เพราะว่า ช่วงเวลาต่างๆ ตรงนี้มันมีคนเดินผ่านเยอะ เดินผ่านบ่อยนะครับ นี่แบบนี้ สามารถเลื่อนตามช่วงเวลาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับในส่วนของ speed นะครับ ขณะที่เราดูนะครับ สามารถเร่งได้นะครับ มี หนึ่ง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ นะครับผม สี่ เอ็กซ์ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ เวลาก็จะเดินเร็ว นะครับ แปด เอ็กซ์ ก็จะเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูกล้องย้อนหลัง เพื่อการดูย้อนหลังแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถฟังเสียงได้นะครับ ขณะดูย้อนหลัง อันนี้จะเป็นการดูวิดีโอของวันที่เราดูณปัจจุบันนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะดูของวันอื่นนะครับ สมมุติผมวันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับ มันก็จะเปิดวิดีโอย้อนหลังของวันที่ สิบเจ็ด ให้ หากเราต้องการดูย้อนหลัง ในวันอื่นนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ครับ มันจะขึ้นปฏิทินขึ้นมานะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ผมคลิกไปที่วันที่ สิบหก นะครับ แล้วกดโอเค มันก็จะโหลดวิดีโอของวันที่ สิบหก มาให้นะครับ สิบหก ซูมเข้าไปดูนะครับ ช่วงเวลาต่างๆ มีการเคลื่อนไหวในช่วงของบ่ายสองห้าสิบสามนะครับ คลิกไป อ๋อ มีคนมาส่งพัสดุนะครับ หรือจะเลื่อนไปช่วง เดี๋ยวผมซูมออกก่อนนะครับ ช่วงห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่ง อ่าเป็นช่วงเวลาที่แม่บ้านนะครับทำความสะอาด ครับ ให้เรากดปุ่ม Live นะครับเพื่อไปดูในส่วนของการดูภาพสดนะขณะปัจจุบันนะครับผม หากเรานะครับต้องการดูกล้องพร้อมกันหลายๆตัวพร้อมกันนะครับผมเราจะต้องกดบวก Live Feed Group ตรงนี้นะครับคลิก มันจะขึ้นตัวกล้องขึ้นมานะครับให้เราเลือกจัดกลุ่มนะครับสมมุติผมเลือกตัวนี้กับตัวนี้นะครับ และผมก็ตั้งชื่อมัน เป็นกล้องหน้า ออฟฟิศนะครับ และกดโอเคมันจะขึ้นกลุ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราดับเบิลคลิกกลุ่มนะครับมันก็จะขึ้นวิดีโอขึ้นมา แบบนี้ถ้าเรามีหลายตัวนะครับเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับเพิ่มหลายๆกล้องเข้าไป แบบนี้เราก็สามารถดูกล้องวงจรปิดพร้อมๆกันได้แล้วนะครับ เมนูต่อมานะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Cloud Storage นะครับตรงนี้มันจะ เฉพาะคนที่สมัคร แบบรายเดือนนะครับของ Cloud ของเรานี่ใช้เป็น Cloud ฟรีนะครับแจ้งเตือนเท่านั้นก็จะขึ้นในส่วนของ Alert นะครับตรงนี้ Alert เมื่อคลิกไปนะครับมันก็จะขึ้นช่วงเวลาที่กล้องจับการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ แบบนี้อย่างเช่นอันนี้ ดับเบิลคลิกไปครับ มันจะให้ฟรีรู้สึกจะหกวินาทีนะครับผม บันทึก เก็บไว้เป็น alert บน cloud ถ้าเราจะดาวน์โหลดนะครับเราก็ไปคลิก ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเป็นปุ่มสัญลักษณ์ save นะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับมันจะให้เรา สร้างโฟลเดอร์นะครับผมเพื่อที่จะเก็บข้อมูลนะครับ ผมจะสร้างไว้ที่เดสก์ท็อปละกันแล้วก็คลิกเป็น กล้อง กล้องนะครับแบบนี้ ดับเบิลคลิกกล้องเข้าไปนะครับกด select folder นะครับมันก็จะมีกล้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด save ให้เรากด save อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นคำว่า success ก็แปลว่าสำเร็จแล้วมันบันทึกลงเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับแบบนี้เราก็เปิดดูได้ เช่นกันกับไฟล์อื่นๆนะครับ คลิกนะฮะ เรากด save อันนี้เป็นการบันทึกช่วงที่มันแจ้งเตือนนะครับเก็บไว้ที่ตัว คอมพิวเตอร์ของเรานะครับแบบนี้ ประมาณนี้ครับสำหรับการดูกล้องวงจรปิดผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ